อาดพี่น้องเอ๋ย ไวเหมือนโกหกเลยนะครับ เผลอแป๊บเดียว นะฮะ ไม่ได้มาขึ้นมาดู เป็นอาทิตย์ เกือบสองอาทิตย์เนาะทุกท่าน อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาดูนะครับ สวนยาง นะครับ เอฟ ซี เนาะ สวนยาง ที่ปลูกไว้นะครับ โอ้มืดฟ้ามืดฝน เหมือนฝนจะตกเลย นะครับ ก็ไม่ได้ขึ้นมาดูเป็นเกือบสองอาทิตย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ โอ้ยไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับพี่น้อง เออ หญ้านี่มันไวมากเลยนะครับทุกท่าน นี่ก็ยังว่าเนาะ ผมทิ้งไป เกือบ สามปีนะครับพี่น้อง เออมันรกนะฮะ <laughs> ดูครับพี่น้องหญ้าขึ้นอีกแล้วขนาดฤดู แล้งนะนี่ นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเอานำเครื่องตัดหญ้ามาตัดนะ เอฟ ซี ดู มองไปนะครับ เขียวอีกแล้วครับพี่น้องดู ดูครับหญ้า <laughs> โอ้ยเอายางก็ เริ่มสวยนะครับ เริ่มสวยแล้วนะ <coughs> โอ้ย เจ็บคอ ยังเจ็บคออยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ต้องขึ้นมาดู เรื่อยๆนะครับพี่น้องนะขึ้นมา อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เสียแหนงยาง อุ้ยตายอีกแล้วนี่ โอ้ยต้นนี้ครับพี่น้องไม่รอด เรียบร้อย โอ้ยพี่น้องเอ๋ย ตาย ฮะ นี่มา เสียแหนงยาง กิ่งยางนี่ครับ เอาออกนี่กำลังแทงยอด สวยๆ นะครับ <coughs> ถ้าเราไม่ขึ้นมาดูนี่ มันจะเป็น กิ่งออกเลยนะฮะต้องมาเอาหักออก นะครับ นี่ ทิ้ง โอ้ต้นนี้สวยมากเลย นะฮะ หญ้าก็โอ้ย หญ้าอ่า เขาเรียกไม่รู้ว่าหญ้าอะไรเนาะ นะ หญ้าทุกที่ทั่วแดน <laughs> มันเยอะนะครับ ดู เป็นปุ้มเป็นปุ้มอยู่ นะฮะ โอ้ย ถ้าเราไม่เอาออกมันมันจะไม่ยืดนะทุกท่านเนาะ มันก็จะเป็นกิ่ง นี่ ออกแล้ว ดูโอ้ย สงสัยจะได้ นำ กล้องมาพ่นยา อ้าวตายอีกแล้ว โอ้ย นี่ ตายอีกแล้ว อืม โอ้มองไปพี่น้อง เอฟ ซี นะ นี่สวนยางแม่ดาก็เขียวแล้วนะครับ อยู่บ้านก็เหนื่อย นะครับ อ๋อ นี่ พื้นที่มันแบบนี้นะครับพี่น้อง <laughs> ถ้าปลูกมันสำปะหลังมันต้อง ขุดนะ นี่ โอ้ดู ไป เดินเลาะชมก่อน ก็สวยอยู่นะ ทุกท่าน นะ ภาพรวมถือว่าโอเค นะครับ นะ ก็มันตายบ้างเนาะทุกท่านเนาะ อ้าว ทำไมเป็นแบบนี้ หักออกหมดเลยเนาะทุกท่านเนาะ ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเดี๋ยวมันออกมาใหม่ตรงนี้ เดี๋ยวทิ้งไปเลยอ้าว สามต้นแล้ว โอ้ย โตแล้วก็ยังตาย ปีนี้ก็ต้อง ต้องซื้อมาแซม นะครับต้นที่มันตายเนาะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วครับพี่น้อง แต่ก็ <laughs> ต้องรอดูนะครับถ้าฝนไม่ตกนี่ โอ้ผมว่ามัน น่าจะตายเยอะ อ่ะ สามต้นแล้ว อ้าว อีกแล้ว สี่ต้นแล้ว สี่ต้น ยัง ยังไม่ถึงปีนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะ นี่เพิ่ง เอ่อ แทงยอดนี่ น่าจะ กี่สัตว์แล้วนี่ สัตว์นี่อันนี้เพิ่งสัตว์เดียว สัตว์เดียวหรือสองสัตว์นี่แหละเนาะ อ้าว อีกแล้ว สี่ห้า ห้าต้น หกต้นนู่น อืม ตาย ตาย หกต้น โอ้ สวยดีบริเวณแถวนี้ นี่ เจ๋วเลยพี่น้อง นี่ โอ้ ถ้าได้เหมือนแถวนี้นี่ นี่พี่น้องดูครับหญ้าก็ ผมนำเครื่องตัดหญ้าเนาะมาตัดดู สะอาดตา นะครับ โอ้ แสดงว่า บริเวณ ตรงที่ถ่ายไม่ได้เนาะ หกต้น นะครับ โอ้หกสามสิบแปดร้อยแปดสิบบาท อืม อ่ะ ภาวนาขอให้ฝนตกนะครับ นี่ โอ้สวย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  สวยดี นะครับดูสะอาดตานี่ พี่น้อง โอ้ อันนี้ หนึ่งสัตว์สองสัตว์ โอ้ นี่ครับ สวย อ่ะเลาะดู ชมสวนยางก่อนนะครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกท่านเนาะ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ